สวัสดีครับผมดลวรักษ์เกษตรบ้านสวนนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ เกษตรบ้านสวนของคุณพ่อรังสิตนะครับผม นี่นะครับ ฟาร์มเกษตรพ่อรังสิต ฐานลดรายจ่าย ปลูกผักสวนครัวนะครับ นี่นะครับ เราไปดูกันครับ วันนี้คุณพ่อไม่อยู่บ้านนะครับ คุณพ่อไปทำธุระ ผมเลยแอบถ่ายครับ นี่คือ พันธุ์พุทรานะครับ สามรส พ่อทำเองครับ ติดตาครับผม บริเวณหน้าบ้านนะครับ วันนี้เหลือแต่คุณแม่นะครับ คุณแม่จะไปหยอดน้ำส้ม ยางพารานะครับ ดูน้ำหมักกันนะครับ ดูน้ำหมักกันก่อนนะครับ ดูน้ำหมักนะครับ นี่นะครับ น้ำหมัก จุลินทรีย์นะครับ อยู่นี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ซื้อ อี เอ็ม นะครับ จะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ อันนี้จะเป็นของ ผลไม้แล้วก็ เกล็ดปลาแล้วก็หัวปลานะครับ อันนี้เป็นแล้วนะครับ น้ำจะเหมือน อี เอ็ม ตัวเดียวกันนะครับกับ อี เอ็ม นะครับ อันนี้จะเป็นของพอดอสองนะครับ พ่อจะเขียนไว้นะครับ มาดูข้างถังกันนะครับ อันนี้ จะเป็นขนุนนะครับ แดงสุริยานะครับ ถังนี้มาจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ พัฒนาที่ดินจังหวัด เอามามอบให้นะครับ ให้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ สำหรับคนที่อยากจะทำ พืชสวนไร่นาสวนผสมนะครับ วิชาทุกอย่าง ถ้ามาพ่อจะ แนะนำให้นะครับ สอนให้ทุกอย่างนะครับ มาถึง เกษตรจังหวัด ถ้ามีโครงการเกี่ยวกับ แหล่งความรู้พ่อทาง จังหวัดจะติดต่อมาหาพ่อนะครับ ว่าจะมี ทีมงานมาเรียนรู้ แล้วพ่อก็จะเป็นวิทยากรให้นะครับ ค่าวิทยากร ก็วันหนึ่งพันหนึ่งครับ ทางจังหวัดมอบให้นะครับ ทางที่ว่าเขาจะ มาเรียนรู้นะครับ นี่คือบ่อปลาดุกนะครับ นี่นะครับ พ่อจะทำไว้ขนาดนี้ครับ บ่อปลาดุก เลี้ยงเองกินเองแล้วก็ขายด้วยครับ และติดกันนี้ก็จะเป็นบ่อกบครับ อ่า เรามาดูน้องกบกัน นี่นะครับ อ่า ทักทายหน่อยเร็ว นี่นะครับ นี่คือเป็นบ่อกบ อันนี้ ไว้ขายครับ ไว้กินด้วยครับ นี่ก็จะเป็น ตะไคร้ครับ ไว้ส่งตลาดแม่ค้าตลาดจะมาสั่งซื้อ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ขายครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน ก็จะดูแลไว้อย่างนี้ครับ เราจะขายช่วงหน้าหนาวและหน้าแล้ง เพราะว่า ช่วงหน้าแล้งมันก็ไม่มี ชาวสวนก็ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าที่ แถวแถวบ้านผมเขาจะไม่ได้ปลูกเป็นธุรกิจขนาดนี้ แค่ปลูกเป็น ธุรกิจชั่วคราว ไร่นาสวนผสม ปลูกปะปนกันไป ถึงเวลาก็เก็บเกี่ยวไปขายที่ตลาด ไปส่งแม่ค้า ต่อไปครับ เรามาดูบ่อ ปลาแล้วก็ ปูหอยเชอรี่ แล้วก็กบนะครับ นี่คือต้นทุเรียนนะครับ ปีนี้ก็น่าจะออกดอก เพราะว่าปีที่แล้วออกไปแล้ว แต่ดอกไม่ไม่จับนะครับ ออกปีแรกนะครับ บ่อนี้มีเนื้อที่ร้อยตารางวานะครับ ก็หนึ่งงานครับ บ่อปูน พื้นปูน ขอบปูนนะครับ แต่ข้างในจะมีดินนะครับพ่อจะขนดินเข้าใส่ นี่คือเปิดน้ำให้นะครับ เปิดน้ำให้ปลาเป็นออกซิเจนนะครับ แล้วก็ถ้ามีน้ำมันเยอะก็จะมี ทางระบายน้ำต่อไปนะครับ ตรงนี้จะมีปลา มีกุ้งฝอย มีหอยเชอรี่ แล้วก็มีกบครับ ปลาก็จะมีปลาตะเพียน ปลานิล ปลาที่ไม่กินสัตว์น้ำนะครับ จะกินพวกพืชผักเป็น พวกสาหร่ายพวกนี้ครับ เป็นอาหาร แล้วก็เป็นหัวอาหาร ใช้หัวอาหารนะครับ นี่คือบ่อกบนะครับ แบบว่าคนที่ทุนน้อยอยากจะทำไว้กินเองในครอบครัวนะครับทำได้นะครับ ลงทุนไม่เยอะครับตัวนี้ ผมก็ไม่ได้ถามพ่อนะครับว่า ตัวนี้หมดไปกี่บาท ก็ข้างล่างจะเป็น พื้นพลาสติกนะครับ เย็บใส่ตะข่ายเขียวนะครับ อันนี้ก็เป็นกบ กบบ่อนี้อยู่ประมาณหกสิบกว่าตัวครับ แต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับ เหลือน้อยแล้ว เพราะว่า เมื่อวานนี้ครับ ไปทำธุระที่จังหวัดมา กลับมาค่ำนะครับ นี้ผลงานครับ ตัวขโมยครับ หมาครับมากัด กลับมาถึงบ้านมาดูนะครับ กบเหลือแค่สี่ตัวใน นี้นะครับ เมื่อคืนต้องมาตามจับอีกนะครับ ตามจับเข้าเก็บเข้านี้ ก็เหลือมา รวมๆแล้วจับได้เมื่อคืนก็อยู่ประมาณ สี่สิบตัวได้ครับ นี่ก็จะเป็นหอยเชอรี่นะครับ ถามว่าหอยเชอรี่เอาเลี้ยงไว้ทำไม เพราะว่าหน้าแล้งจะหาหอยเชอรี่ยากนะครับ แถวแถวบ้านผม ก็เก็บขายให้พวกร้านส้มตำ ร้านตำส้มตำที่ตำถาดตำอะไรครับ ที่เขารับซื้อก็ขายได้ครับ ส่วนปูก็จะจับหน้าแล้งเหมือนกันครับ ปูก็เยอะครับในบ่อนี้ ทักทายกับเป็ดก่อนครับ เป็ดเทศครับ อ้าวทักทายหน่อยเร็ว นี่ก็จะไปดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบนะครับ สาครับ ตี ฝรั่งครับต้นฝรั่ง ไม่ต้องปลูกเยอะครับปลูกไว้กิน แค่ไม่ได้ซื้อเขาก็พอครับ เหลือกินก็ขายนะครับ เรามาดูกันนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบครับ หลบใต้ หลบหมดครับ อ้าวทักทายทักทายยิ้มยิ้มยิ้ม ตัวเบลอเลยครับ นี่ครับ นี่ก็คือกบนะครับ จะเลี้ยงรวมกันหมดนะครับในบ่อนี้เลี้ยงหมดทุกอย่าง หอยเชอรี่ครับไข่หอยเชอรี่ครับ พื้นที่ตรงนี้สิบสองไร่นะครับ พ่อจะทำไร่นาสวนผสมหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนยางนะครับ แต่ไม่ได้กรีดเองนะครับให้คุณน้า ให้น้าเขามากรีดให้ครับ เราจะไปลงลงไปดูสวนข้างล่างกันนะครับ น้ำมาหยอดน้ำส้มนะครับ อ่ามาแล้วครับ นี่ก็คือสวน หน่อไม้ฝรั่งครับแปลงหน่อไม้ฝรั่งครับ ถามว่าแปลงหน่อไม้ฝรั่งไม่ใช่หน่อไม้ฝรั่งอย่างเดียวครับ มีหมดครับ มะม่วงหาวมะนาวโหครับ ทุเรียนมะม่วงมะละกอ แล้วก็ มะเขือครับ ตะไคร้ครับ ช่วงนี้พักแปลงนะครับไม่ได้รดน้ำ พอ นี่ครับหน่อไม้ฝรั่ง นี่คือต้นทุเรียนครับ นี่คือระบบ ถังน้ำครับโซลาร์เซลล์ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ระบบรดน้ำสวนสปริงเกอร์นะครับ นี่ก็จะเป็น มะม่วงหาวมะนาวโห น้อยนา เกาลัดไทย แก้วมังกร ตะไคร้มะละกอทุเรียน นะครับ รวมอยู่ในนี้หมดนะครับ แล้วก็มีเผือกเผือกไข่เผือกหอมนะครับ นี่ครับมะม่วงหาวมะนาวโหพ่อจะทำเป็นน้ำนะครับ ทำน้ำขายนะครับ อันนี้จะเป็นเผือกหอมครับ ปลูกไว้กินครับ ไม่ได้ปลูกไว้ขาย ถ้าใครมาซื้อก็ขายครับ นี่ก็จะเป็นสวนตะไคร้ด้วย เนี่ยครับ พุทราของพ่อนะครับ พุทราสามรสนะครับ ออกลูกนะครับ รสชาติดีมากครับ คนแถวนี้ตอบรับดี ตอบโจทย์ดีครับ ถ้าของออกจากสวนนี้เขาจะชอบ เขาถามว่า มาจากสวนใคร ถ้าบอกว่าสวนพ่อรังสิต นี่จะเป็นเผือกไข่ครับ หัวเบ้อเร่อเลย เผือกไข่ยังหอมอร่อยเหนียวนุ่มนะครับ ดอกกระเจียวก็มีครับ แผงเลย อันนี้ผักกระแยงครับ นี่ครับนาข้าว นาข้าวของคุณพ่อนะครับ เนื้อที่หกไร่นะครับ ที่พ่อทำข้าวกินไว้กินนะครับ กินสองคนตายายไม่หมด อันนี้จะเป็นบ่อปลาไหลครับ นี่พ่อจะเลี้ยงปลาไหล คลิปนี้ก็พอคร่าวๆนะครับ กับ เกษตรบ้านสวน ของคุณพ่อรังสิตนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็มีคลิปต่อๆไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคลิป ถ้าเป็นคลิปต่อไปก็คือคลิปทำเห็ดฟางแบบโรงเรือนนะครับ ผมกลับไปนี่ผมก็จะไปทำต่อ เพราะว่าเห็ดหมดชุดพอดี แต่ผมติดธุระได้กลับบ้านก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมดลวรักษ์เกษตรบ้านสวนครับ